มาถึงครับพี่น้องครับทรงบ่ไก่บ่ไก่ครับเมื่อนี้ครับบ้านโคกพระเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่แม่ลูกเพศผู้ครับนี่งามงามเป็นตะเลี่ยงพ่อโลพุ่นนะ ได้งัวไม้บ้านเพิ่นก็เฮ็ดไม้ครับพุ่นนะ บ้านทรงไทยอย่างดียังจะมุ่งหลังคาครับนี่มาค้ำคูณน้ำเพิ่นเด้อนี่ นี่เพิ่นไปปิดนาคอกเลยรับเอานาคอกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดแม่นี่ไว้ก่อนโคมนี่ก็สิไปลงบันคำน้อยครับ เอามาลงมาลงทงหน้าครับมาส่งทงหน้าครับบ้านโคกพระครับ บ้านโคกพระอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญห่างจากคอกงัวบ่าวตึงประมาณสี่ห้าโลครับ นี่อันนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นมาส้มงัวครับไปหาหมูพอดีปุ้ย ไปหาหมูไปหาหมู ลูกแรกสดๆ ไปหาหมูกินยาบัดนี้ ได้มาอยู่บงดีแล้ว อันนี้ เอฟ ซี หน่อยมาเบิ่งงัวครับมาเบิ่งงัว
เอฟ ซี เอฟซีครับบอกว่า
นี่เห็นบ่ มีงัวจักตัวครับ
ฮะหาหกตัวเลย
โอ้ขายอยู่บ่ครับอยู่หันมีตัวขายอยู่บ่
ย่างย่างค่ะยังหน่อยอยู่ค่ะ
ยังบ่ให้มีตัวขายเด้อพี่น้องยังน้อยอยู่เอาไว้สักก่อนเพิ่นว่า สิพามาส้มบ้านเพิ่นเด้บัดนี้ พุ่น บ้านเพิ่นเฮ็ดเองเด้ ทรงโมเดิร์นอยู่ทงไฮ่ทงนา บรรยากาศดี นี่ของงัวเพิ่นงัวเพิ่นก็เป็นล่ามแล้วล่ะ เฮ็ดเองเลยบ่ครับอยู่นี่ บ่จ้างสร้างเลย เจ้าของก็เป็นสร้างอยู่แล้ว <laughs> โอ้ นอกดาวนอกดาวครับ พอดีนี่ อยู่ทงไฮ่ทงนา มีมีงัวจักตัวอยู่นี่ครับ สี่ห้าตัวอยู่เด้อครับ ยังบ่พอเลี้ยงกันเลยไปอุดหนุนน้ำบ่าวตึงครับ โคมหนึ่งครับแม่ลูก มาส่งทงหน้าครับ มื้อนี้ส่งใกล้ๆก่อนครับประมาณสี่ห้าโลครับ
สาวผู้นี้ดื้อคัก
โอ้ รุ่นเล่าข้าวเดียวกันบ่อันนี้เป็นอ้ายบ่
อันนี้อายอาย
โอ้อ้ายแล่นได้แล้ว
ตามสายเนี่ยค่ะ
โอ้คือหมานแท้ คันเอาอีกก็สิได้ผู้หญิงแล้วผมว่า <laughs> ปุ่นทงไฮ่ทงนาครับบรรยากาศสดๆเดี๋ยวไปต่อโคมสองครับบ้าน บ้านคำน้อยครับห่างจากนี่ก็ประมาณ หกเจ็ดโลครับมื้อนี้ส่งสองโคมครับเป็นงัวของบ่าวตึงเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึงปทุมราชขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแห้งครับสุขุสุขคนสวัสดีครับผม มาหอดจอดถึงครับจุดที่สองครับ บ้านคำน้อยครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ นี่ลงมาอีหลาลงมา เป็นรอบที่สองครับ นั่นนั่น เขาสีเงินสีทองครับนี่ ลูกแม่อย่างดีนี่ มาส่งยูทูบเบอร์เพิ่นนี่ นี่ยูทูบเบอร์กำลังตั้งกล้องอยู่ ลูกเพศเมียอย่างดีนี่ มาอีลามาเขาคอกเขาคอก เขาคอกมันหมาน นี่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 คุณแม่นี่เจ้าของมารอบที่สองแล้วคุณแม่คนดังนี่ หมอลำก่อนเก่านี่ นี่นี่เดี๋ยวเมาหมักทัวกับคุณแม่มือนี้ครับ เขาคอกเขาคอก เขาคอกมาอีลามาคำคูณคำคูณ มามาส่งนี่หมานทุกเทียมาส่งนี่หมานทุกเทียคอกนี่ นี่ เมื่อนี้เพิ่นก็ขายไปแล้วตัวหนึ่งครับก็สั่งงัวกับเบาตึงทันทีเลยนี่ รุ่นนี้รุ่นอนุรักษ์ไว้ครับนี่
อนุรักษ์ของแปลกไว้ครับ
นี่หายากครับเขาแนวนี้หายากครับ ถ้าถ้าเห็นนี่เฝ้าซื้อเลยเด้อพี่น้องเขาแนวนี้หายาก <laughs>
เขาส้มพ่อเขาส้ม
นี่ คุณพ่อมาส้มงัวครับ นี่ นี่หาใช้ได้เขาแนวนี้ คุณนะคุณพ่อมักหลายยืนค้ำเอวยิ้มเปื่อยเปื่อย มักหลายครับงัวเบาตึงนี่ <laughs> หาใช้ก็บ่มีเด้นี่รุ่นนี้ครับ หายากเป็นเลาะเบิ่งก็บ่มีเด้นี่ โดนโดนสีได้มาเทื่อครับ เขาสีเงินสีทองนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าครับ นี่
ครับหัวเขาเนี่ย สีเงินสีทองว่าซั่น
นี่ คำคูณเด้อคำคูณ
อย่าเด้อให้นี่
คำคูณ คำคูณเด้อคำคูณ โศกมัน อยู่นี่เพิ่นกันรับซื้อของเก่านำเด้พี่น้อง ของเก่า นี่ของเก่าของห่างของเก่า เมื่อนี้สิได้เหมาบักทั่วกับคุณแม่เด้เมื่อนี้ นี่
ไปเอามาแต่ใส่เขาหัว
โอ้ย หามาในดงในป่าพุ่นแล้วเทื่อสิพ่อ นี่เหมาบักทั่วกับคุณแม่
ให้แม่หาสิบเลยให้แม่หาสิบเลย
นี่ นั่นให้แม่หาซิบเพิ่นว่าเหมา จักจักมัดนี่คุณแม่
สี่มัดหันสิเอาน้ำหาสิบ
สี่สี่มัดเพิ่นเอาน้ำหาซิบครับพี่น้องครับ
โอ
หาใส่ได้บักทั่วสี่มัดหาซิบเนาะ
้
<laughs> มัดละสิบบาทสี่มัดเอาน้ำหาสิบเพิ่นว่าบ่เอาหลายดอกพี่น้องนี่บักทั่วเพิ่นงามงามปลูกเองบ่คุณแม่
บ่ได้สี
บ่ได้ฉีดบานฉีดยา
เป็นพ่อค้าทรัพย์สิ่งขายของให้ไหลรวยเงินทองของงามขายได้ขั้นจะไปขายขาทางไหนก็ให้โยนให้ยิ้ม
นี่ เพิ่นเออเอาเอาพญาก่อนพี่น้อง นั่น เอา เอาฟ้อนน้ำตบมือฟ้อน ฟ้อนน้ำ
ขายสิ่งไหนก็ให้ได้มีหนาสูกหมานเมนจะนอนอยู่บ้านให้มีคนไปซื้อเต็มสงเต็มยามให้ได้ลืมเขาน้ำเซ่รวมโคมแต่เงินขั้นเจริญน้ำบ้านพ่อแท้ทองคำก็จะนำทางไปพ่อเงิน
เอาฟ้อนให้เบิ่งแหน่ฟ้อนให้เบิ่งแหน่ นั่น โอ้ยเดี๋ยวฟังหอยหมอลำพี่น้อง นั่นโอ้ยฟ้อนก็งามคัก สุดยอด โอ้ โอ้ หมอแคนว่ามีว่าหมอแคน
ว้า จะไม่
อ้าว
คาถ่ายคลิปได้อล่ะ
คลิป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินทางกลับครับรับเงินกับบ่าวก่อนสวัสดีครับ